สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 31 กรกฎาคม อายุ 18 ขึ้นไป แล้วทุกๆท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ Ace of Cups นะคะ ไพ่ใบที่ 2 คือ 9 ถ้วยนะคะ เป็นถ้วยทั้ง 2 ใบเลย ท่านผู้ใดที่ประสงค์ที่จะเปิดกิจการงานเป็นไปได้แน่นอนค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า ให้ท่านลงทุนเพียงลำพังอย่าลงทุนกับคนอื่นนะคะ หมายถึงเพื่อนร่วมงานไม่เอานะคะทำคนเดียว แล้วก็เรื่องราวของตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนค่ะสำหรับผู้ที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ทีนี้ของการเงินในบัญชีไพ่ใบแรกคือ 10 ไม้เท้านะคะไพ่ใบที่ 2 คือ 6 ถ้วยมิตรภาพ ท่านจะมีโอกาสโชคดีในเรื่องของการเงินในบัญชีที่เพิ่มขึ้น จากที่เคยลงทุนเอาไว้ จากการที่เรา เคยที่จะ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ เรื่องเงินนะคะ เชื่อว่าจะต้องมีโชคดี นะคะ มีผลงานเพิ่มขึ้นในเรื่องเงินนะคะ การลงทุนมีประสบความสำเร็จทำให้เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะไพ่ใบแรกของความรักก็คือ The Hierophant ไพ่ใบที่ 2 ก็คือ สี่ดาบป่วยนะคะ ให้อีกใบหนึ่งนะคะ Knight of Cups นะคะ ท่านจะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ด้วยบุญของเรานะคะ ส่วนท่านผู้ใดที่เคยผิดหวังในความรัก ท่านจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีกำลังใจให้ไปต่อได้นะคะ แล้วก็ผู้ใดที่ปรารถนางานแต่ง มีโอกาสค่ะด้วยบุญนะคะ ด้วยบุญสัมพันธ์ที่เคยสร้างกันไว้จะมีโอกาสได้โชคดีถึงงานแต่งนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกของสุขภาพก็คือ 5 ดาบไพ่ใบที่ 2 นะคะ The Chariot นะคะ เป็นไพ่ของชัยชนะ ท่านผู้ใดที่ป่วยอยู่แล้ว เชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะ หายจากอาการเจ็บป่วยนะคะ ท่านผู้ใดที่ในแพทย์เตือนให้เรื่องของการผ่าตัดนะคะ ทำได้เลยไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะนอนหลับให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ถ้าป่วยก็ให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้สวดมนต์นั่งสมาธิช่วยได้แน่นอนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกก็คือห้าไม้เท้าขัดแย้งไพ่ใบที่ 2 นะคะ Ace of Swords นะคะ ท่านผู้ใดที่มีเบอร์ในใจอยู่แล้วนะคะ ซื้อได้เลยนะคะ ตามที่ท่านตัดสินใจตั้งใจนะคะ ถ้าไม่มีเบอร์ไม่ต้องซื้อนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราไม่มีอะไรเลยก็ไม่ซื้อ แต่ถ้า เรามีคน ที่บอกข่าวเราเรื่องตัวเลขนะคะ เพื่อนๆแนะนำให้ซื้อได้เลย มีความโชคดีรออยู่นะคะ ลักษณะของคนวันพฤหัสเป็นคนวันครูนะคะ เป็นคนที่มีความรู้อยากให้แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สีที่ดีคือเหลืองทองส้มเขียวอ่อนนะคะ สีไม่ดีคือดำน้ำเงินเข้มนะคะ เลขที่ดีคือ 3 5 7 นะคะ สุขภาพระบบย่อยอาหารเลือด ระบบเลือดนะคะระบบภายในของเรานะคะ แล้วก็เรื่องของความดันนะคะ อัญมณีที่ดีคือบุษราคัมโกเมน ไพฑูรย์แล้วก็แคทอายค่ะนี่เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดใน วันที่ 31 กรกฎาคมขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ ท่านผู้ใดที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ